ยินดีต้อนรับสู่แฟนตาซีวันนี้เราจะพาคุณมาดูใกล้ๆกับ Suzuki Sidekick รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นชื่อรุ่นที่กลับมาอีกครั้งหลังจากหายไปหลายสิบปีพร้อมกับดีไซน์กระบะขนาดกระทัดรัดแบบใหม่ล่าสุด Suzuki สามารถดึงเสน่ห์ของ Sidekick รุ่นดั้งเดิมกลับมาได้อย่างลงตัวพร้อมเพิ่มเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ทำให้ยังคงตอบโจทย์ในตลาดปัจจุบันได้อย่างดีเยี่ยมรถคันนี้ทั้งแข็งแกร่งประหยัดน้ำมันและมีสมรรถนะเกินตัวสำหรับรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กมาดูรายละเอียดกันเลย ใต้ฝากระโปรงของ Sidekick ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังประมาณ 105 แรงม้า และแรงบิด 130 นิวตันเมตร แม้ตัวเลขจะดูไม่สูงมากนักแต่เหมาะสมกับขนาดตัวรถจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ให้การขับขี่ที่เบาและคล่องตัวไม่ได้เน้นความเร็วแต่สามารถใช้งานได้ดีทั้งในเมืองและทางลูกรัง จุดเด่นที่ทำให้ Sidekick โดดเด่นคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบพาดทามพร้อมเกียร์โลร่วมกับโครงสร้างเฟรมขั้นบันไดแกนเพลาทั้งหน้าและหลังและความสูงใต้ท้องรถที่ดีทำให้สามารถลุยเส้นทางขรุขระทางวิบากหรือเส้นทางออฟโรดเบาๆได้อย่างมั่นใจเหมาะกับสายผจญภัยสุดสัปดาห์หรือผู้ที่อยู่ในพื้นที่ชนบท บนถนนเรียบตัวรถให้ความรู้สึกแน่นและมั่นคงการบังคับพวงมาลัยเบาและควบคุมง่ายขนาดตัวที่เล็กช่วยให้จอดง่ายและเคลื่อนตัวในพื้นที่แคบได้สะดวก ความประหยัดน้ำมันเป็นจุดเด่นจากเครื่องยนต์เล็กและตัวรถน้ำหนักเบาตอบโจทย์การใช้งานประจำวัน ภายในห้องโดยสารของ Sidekick ปี 2026 เรียบง่ายและเน้นการใช้งานจริงไม่ได้เน้นความหรูหราแต่ Suzuki ออกแบบให้ใช้งานง่ายพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศพื้นฐานและวัสดุภายในที่ทนทานเบาะนั่งให้ความสบายในระยะทางสั้นถึงกลางและแม้พื้นที่ห้องโดยสารจะไม่กว้างมากแต่ก็เพียงพอสำหรับกระบะ 2 ประตูขนาดเล็ก การจัดเก็บของภายในถือว่าน้อยแต่ใช้งานได้จริงมีที่เก็บของขนาดเล็กที่วางขวดน้ำและคอนโซลกลางที่ใส่ของจำเป็นได้การประกอบถือว่าแน่นหนาทัศนวิสัยจากตำแหน่งคนขับดีเยี่ยมจากกระจกหน้าตั้งตรงและดีไซน์ตัวรถแบบทรงกล่อง ด้านหลังกระบะบรรทุกของมีขนาดไม่ใหญ่แต่เพียงพอสำหรับการบรรทุกของเบาๆอุปกรณ์ตั้งแคมป์หรือของใช้ทั่วไปรถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้งานหนักแต่มันคือรถที่เน้นความประหยัดใช้งานง่ายและคล่องตัวเหมาะทั้งสำหรับคนเมืองหรือผู้ที่ต้องการรถกระบะเล็กๆที่พร้อมลุย โดยรวมแล้ว Suzuki Sidekick รุ่นปี 2026 ถือเป็นการกลับมาที่น่ายินดีของรถกระบะขนาดเล็กมันเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงประหยัดแต่แข็งแกร่งและมีบุคลิกเฉพาะตัวหากคุณกำลังมองหารทอเนกประสงค์ที่ตรงไปตรงมาดีไซน์แบบเรโทรแต่ไว้วางใจได้ในยุคใหม่รุ่นนี้คือคำตอบที่ใช่